สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการวิจัยแห่งชาติจัดโครงการในการถ่ายทอดองค์ความรู้และประกวดสิ่งประดิษฐ์หวังให้ประเทศไทยเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี นายสุธีอักษรกิจประธานกรรมการสาขาเกษตรศาสตร์และชีววิทยาสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือวชนะครับมอบรางวัลโครงการถ่ายทอดองค์ความรู้ และประกวดสิ่งประดิษฐ์ ไอ ซี ไฮ เอส สองพันสิบสี่ ระดับปริญญาโทและปริญญาเอกชิงชนะเลิศใน สาม ประเภท คือสิ่งประดิษฐ์พลังงานทางเลือกเครื่องจักรกลการเกษตรและเครื่องมือแพทย์โดยมีสิ่งประดิษฐ์จากเยาวชนทั่วประเทศเข้ารอบชิงชนะเลิศ ยี่สิบห้า ผลงานเป็นผลงานด้านพลังงานทางเลือก แปด ผลงานด้านเครื่องจักรกลทางการเกษตร สิบสอง ผลงานและด้านเครื่องมือแพทย์ ห้า ผลงานโดยคณะกรรมการนะครับได้มีการพิจารณาจากความคิดสร้างสรรค์เทคนิคการออกแบบรวมไปถึงความถูกต้องเชิงหลักการทางวิทยาศาสตร์ประสิทธิภาพการใช้งานและผลกระทบของสิ่งแวดล้อมเน้นลดต้นทุนการผลิตเพื่อให้เป็นต้นแบบและนำไปพัฒนาต่อยอดในเชิงพาณิชย์ กิจกรรมดังกล่าวนะครับเชื่อว่าจะเป็นการกระตุ้นความสนใจและพัฒนาถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาประเทศรวมถึงลดการนำเข้าและพึ่งพาเครื่องมือจากต่างประเทศได้